ดิว อริสรา เปิดโหมดชวนใจละลายเสิร์ฟภาพน่ารัก น้อง Sahara ฉลองอายุครบหนึ่งเดือน เหมือนจะเพิ่งจะเพิ่งลืมตาดูโลกไปหยกหยกแต่เผลอแป๊บเดียวก็อายุครบหนึ่งเดือนแล้ว สำหรับน้อง Sahara ลูกสาวของดิว อริสรา และเซบาสเตียนลี โดยล่าสุดวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาวดิวก็ได้เปิดโพสต์เสิร์ฟหมดใจละลาย เผยภาพน่ารักจ้ำม่ำของลูกสาวตัวน้อย มาให้แฟนคลับได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกันนี้สาวดิวก็ได้เขียนแคปชั่นกำกับเอาไว้ว่า Sahara หนึ่งมัน ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์อวยพรและชมความน่ารัก น่าหลงกันกันอย่างคับคั่งอริสราทองบริสุทธิ์หรือดิวเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี ดิวมีพี่ชายสี่คนโดยเธอเป็นน้องคนสุดท้อง เคยศึกษาที่โรงเรียนพระมารดานิจจานุเคราะห์และโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี จากนั้นจึงเข้าศึกษาด้านแฟชั่นที่ Accademia Italiana Fashion Design จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมสาวดิวถึงมีเซนส์เรื่องแฟชั่นและการแต่งตัวที่นำเทรนด์ทำให้ปรากฏตัวแต่ละครั้งก็เรียกเสียงฮือฮาได้เสมอ สำหรับการเข้าวงการบันเทิงของดิว อริสราเริ่มต้นในแบบฉบับเบสิกเลยก็คือจากการเดินเที่ยวสยาม ซึ่งในสมัยนั้นจะนิยมการถ่ายรูปในสตูดิโอแล้วโชคดีที่มีโมเดลลิ่งมาเห็นจึงติดต่อทาบทามดิวให้ casting งานโฆษณาต่างๆถ่ายนิตยสารเล่น เอ็ม วี จนเธอมีประสบการณ์และได้เข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว โดยได้เป็นนักร้องคู่กับจีน่ากรัดรุ่นประพันธ์ ออกอัลบั้มแนวเพลงป๊อปแดนชื่อชูก้าเอ็นสไปในสังกัด บัสมิวสิกและมีผลงานแจ้งเกิดคือละครชุดอุบัติรักข้ามขอบฟ้าสอง จากนั้นก็มีผลงานแสดงตามมาอีกมากมาย เช่นต้นรักริมรั้ว เงาใจ ทางผ่านกามเทพ แสบเสน่หาเป็นต้น ซึ่งเธอจะโดดเด่นในคาแรคเตอร์ของนางร้ายเป็นส่วนใหญ่ นอกจากจะมีผลงานที่ได้รับความสนใจอยู่ตลอดแล้ว ในเรื่องความรักของดิว อริสราก็ถูกจับตาไม่น้อยเช่นกันโดยสาวดิวเคยคบหากับซีมัทนาวีหรือซีภูวรินทร์สาวหล่ออดีตนักร้องค่าย อาร์ เอส แถมช่วงนั้นมีข่าวตบตีกับสปอยเน็ตไอดอลชื่อดังถึงขั้นเลือดตกยางออกเลยทีเดียว พอเริ่มเข้าวงการดิวก็เกิดปิ๊งปังกับนักแสดงหนุ่มก๊อฟพิชยะ แต่รักครั้งนี้กลับมีอุปสรรคข่าวว่าแม่ของฝ่ายชายไม่ปลื้มอย่างแรง อีกทั้งต่างก็ไม่มีเวลาให้กันจึงปิดฉากความรักลง หลังคบกันถึง สาม ปีก่อนจะมาคบกับไผ่วันพอยรักหวานยาวนานถึง หกถึงเจ็ด ปีถึงจะเลิกรากันซึ่งดิวยกไผ่เป็นแฟนที่ดีที่สุดและยังคงอยู่ในชีวิตเธอมาตลอด หลังได้แต่งงานกับสามีนักธุรกิจชาวไต้หวัน เซบาสเตียนลีตอนนี้ดิว อริสราก็ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งมีทายาทตัวน้อยอย่างน้องไซล่ามาเติมเต็มเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัว ซึ่งความน่ารักของหนูน้อยก็ทำเอาใครใครต่างชื่นชมเอ็นดูกับใบหน้าตี๋หล่อละมุน ยิ้มหวานกวาดหัวใจแฟนคลับทั่วประเทศโดยเมื่อน้องไซลาดอายุ ห้า เดือนคุณพ่อกับคุณแม่ก็ตัดสินใจพาครอบครัวย้ายไปอยู่ไต้หวัน บ้านเกิดของเซบาสเตียนเป็นเวลาสองเดือนซึ่งแม้สาวดิวจะ ยอมรับว่าหวั่นใจเล็กน้อย แต่ก็ขอเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกชาย โดยเธอยังได้โพสต์ภาพบรรยากาศบ้านที่ไต้หวันที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวเพราะอลังการไม่เบาเลย